คุณผู้ชมครับและช่วงนี้ผมอยู่กับกรรมการหนึ่งท่านที่มาร่วมออกรางวัล <laughs> เป็นผู้แทนสื่อมวลชน
สวัสดีครับ
คุณตูมตามเดอะสตาร์หรือว่าคุณยุทธนาเปื้องกลางนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาเป็นกรรมการได้ขึ้นไปหมุนรางวัลบนเวทีเลยความรู้สึกวันนี้มาเป็นกรรมการเองเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ลุ้นฮะ <laughs> ลุ้นคือโดยปกติแล้วเนี่ยก็ลุ้นอยู่ที่บ้าน
ครับ
แล้ววันเนี้ยลุ้นแล้วก็นึกเอ๊ะตรงไหมนะ
<laughs>
<laughs> ผมก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน
แล้วความโปร่งใสยืนยันให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่าทุกอย่างโปร่งใสแน่นอน
ครับ โอ้โปร่งใสมากๆครับคือมีระบบการตรวจสอบหรือว่าการที่แบบว่าเวลาที่เราจะต้องหมุนรางวัลอุปกรณ์ทุกอย่างอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็ตรวจเช็คกันหลายรอบๆกันหลายรอบมากๆอะไรเงี้ยครับคณะกรรมการทั้ง9คนก็ช่วยกันตรวจเช็คแล้วก็ช่วยกันลองหมุนดูลองแบบตรวจทุกอย่างให้มัน
ครับ
ดูโปร่งใสที่สุดครับแล้วก็มีการคิดมาอย่างถูกต้องแล้วครับว่ามันโปร่งใสมากๆครับ
ครับ ใช่ครับวันนี้ขอบคุณตูมตามมากๆครับที่มาให้สัมภาษณ์แล้วก็มาเป็นกรรมการในวันนี้ขอบพระคุณครับคุณยุทธนาเฟื่องกลางนะครับขอบพระคุณครับคุณผู้ชมครับและช่วงนี้ผมและคุณตูมตามส่งกลับไปทางสถานีเลยครับ
ครับ ยินดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ